วันนี้เราจะไปที่ฟูจิซัง
เฮ้ยหิมะเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอ
หิมะ
มันขาว ทุกคนเราก็กินเรา
รายการสด
หกโมงยี่สิบ Good morning วันที่สามค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปที่ฟูจิซัง fit check วันนี้คือ หนาวไว้ก่อน
อืม
แล้วเราก็มีผ้าพันคอสีนี้ ด้วย พันไปเลยดีป่ะผ้าพันคอ
มันเลย
โห ร้อนเลยอะ
อืม
เมื่อเช้าดูสภาพอากาศแล้วเขาบอกว่า จะมีเมฆตอนเช้านิดนึง ไป
ไปเลย
เอ้ย เดี๋ยวต้องใส่ถุงเท้าอีก
ไม่
คิดว่าไม่เลยเหมือนกัน
อาจจะต้องมี
ใช้ เจ ไอ เยอะเลย ครบนะ นี่ เดี๋ยวเจอข้างล่างนะทุกคน วุ่นวายมาก Outfit of the day ฮะ ตาดา วายร่วง อุ้ย โอเค
เออ
วันนี้ วันนี้น่าจะไม่หนาวมาก
ว่าอะไรหยดเลยนะกูวะ
อุ้ยไม่ฝนตกเหรอ
อุ้ยหิมะเหรอ
อุ้ยจริงเหรอ
หิมะ
เออ เมื่อกี้มันมีแบบมันมาแตะ
ไม่แต่คือถ้าเกิด
แบบวันเนี้ยมันมีพยากรณ์บอกตั้งแต่เมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า ช่วงวันเออไม่หนาวอะวันนี้น่าจะไม่หนาวมาก
มันหนักแล้ว
ช่วงเมื่อวานตอนเย็นจนถึงรุ่งเช้าวันเนี้ย จะมีหิมะตกแบบครั้งแรกของโตเกียว
ไอ้ที่จริงมันละอองอ่ะตอนเนี้ยมันอาจจะแบบไม่ได้ใหญ่
แต่มัน โอ้เนี่ยมันละอองอะเนี่ยเนี่ยเห็นปะ
มันละอองมันมันมันไม่ได้ให้ความรู้สึกเหมือนฝนมันแบบเปาะเปาะนะ
แต่ว่า เออ ใช่ใช่ใช่
จะมาหรือเปล่า
อาจจะใช่เพราะว่าพื้นเปียกอะเนี่ย ถ้าใครจะไปฟูจิก็ ซื้อตั๋ว เจ อาร์ วาย Pass นะคะ แล้วก็จองมาตั้งแต่ที่ไทยเลย จองล่วงหน้าหนึ่งเดือน เราก็จะนั่งจากอุเอโนะไปลงที่ชินจูกุก่อน แล้วก็ชินจูกุไปที่คาวากุจิโกะ ซึ่ง การจองที่นั่งก็คือจองได้ตั้งแต่ชินจูกุถึงคาวา แต่ว่าถ้าอุเอโนะถึงชินจูกุอันนี้คือต้อง นั่งนั่งไปเอง ไม่มีการระบุที่จองแบบตั๋วอะไรนะคะ ไป เดี๋ยวขอเดินไปที่สถานีก่อน โอ๊ยมันมันโดนหน้าอยู่แล้วเนี่ย
อืม
กาล่าพรุ่งนี้เหรอ
มันตรงนั้นไหม
<laughs> พรุ่งนี้เออพรุ่งนี้น่าจะใส่ประมาณ ก็คงเหมือนวันนี้ แต่ว่าใส่เพิ่มอีกตัวหนึ่ง แต่แต่เขาบอกว่ากาล่าคือ หนาวไม่เท่าฟูจินะ อันนี้เราไปจากที่พักไปชินจูกุนะคะ รถไฟมาตอนหกโมงสามสามตอนนี้หกโมงสามเอ็ด หนาวมาก
อ๋อ
เช้านี้แบบจะตามนี้เลย สี่องศา
วันนี้เท่าไหร่นะอุณหภูมิต่ำสุด
ห้า ห้าถึงลบแปด แต่เราไม่น่าจะลบแปด ลบแปดคงเป็นตอนกลางคืนมากกว่า เมื่อกี้ลืมถ่ายว่าตรงนี้มีร้านข้าวนะทุกคนบนสถานีชินจูกุที่ซื้อข้าวมาเป็นแบบกล่องเบนโตะนะมาซื้อที่นี่ได้ระหว่างแบบนั่งรอไปเดี๋ยวฉันน่าจะกินน้ำแบบขอร้อนๆเฉยปะไม่กินโกโก้นี้ดีปะดูน่ากินดิโกโก้อีกแล้วเหรอ
ที่เราเคยกินใช่ปะ ที่เรากินที่โลตัส
ใช่ใช่ที่เรากินที่เออเดี๋ยวขอกดตู้แป๊บนึงนะทุกคน รู้ตอนใส่ถุงมือไปแล้ว
โอ้ยหนาว
แต่ว่าปากซีดมาก นี่รถมาแล้วเฮ้ยมึงชิบหายแล้วเบอร์สิบสอง
ทุกคนเห็นสิ่งนี้ไหมคะ คือมันเขียนว่าขบวน สิบสอง คือเราอะมองป้ายผิดนะคะ เราดันไปมองป้ายสีแดง ซึ่งป้ายสีแดงมันเขียนว่าขบวนหนึ่ง จริงๆน่าจะต้องมองป้ายข้างๆนะคะ ที่เขียนว่า Express
งงมันเขียนว่าคานัมเบอร์วันแล้วคืออะไรอ่ะ
แล้วมันเขียนว่าคาวากุจิโกะ
เออ
ทุกคนแนะนำให้ดูเป็นป้ายป้ายอะไรดีวะไม่รู้อะแต่ว่าไม่ใช่ป้ายแดงเมื่อกี้เอออย่าดูป้ายแดง
งงเลย
ดูดูเลยปะอืมอืมมันน่าจะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบซอสเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยป่ะน่าจะ feel นั้นแล้วก็มีไข่
ชอบก็เลยเลือกอันนี้มา
หอม
กินไปแบบพวกเป็นอะไรบ้างวะเนี่ย
ทุกคนหิมะตกแล้ว
สวย
สวยมากอ่ะ
ครั้งแรกเลยนะ
เคยเห็นอันนี้คือ first time ของเรา มึงด้วยปะ
โอเค ก็แบบ
มันขาวแล้วมันแบบมันฟูมันสวยอ่ะ ทุกคนอยากลงไปเล่น
ลองไปเรีย
สวยจริงนะสวยจริง
โอ้หิมะตกแล้ว
ตกแล้ว ว่าหนาว
Finally ครับ ตอนนี้ถึงฟูจิแล้วนะฮะ Bye Let's go เดี๋ยวเราจะพาไปถ่ายรูปตรงนี้ อาซิมนี่นี่คือมุม signature งั้นเราถ่ายไว้สักหน่อยละกัน เราเดินมาซอย ข้างๆโลสันนะคะ ทุกคนนี่โลสันอยู่ตรงนี้ มันจะมีซอยตรงนี้ไว้แบบมาถ่ายรูปตรงนี้สวยมาก ทุกคนเห็นฟูจิไหมอะเห็นไหม สวยมาก สวยมาก กำลังเดินช้อปปิ้งในร้านนี้อยู่นะคะ ได้อันนี้มาหกร้อยเยนน่ารัก เอาไปใส่ของวิถุงผ้านี้ก็น่ารัก I want red line today. Yes, two people. I
เมื่อกี้ข้างหน้าเขียนว่า
Thank you. มีพนักงานมาถาม นี่เรามาต่อแถวรถบัส Red Line นะคะ เพื่อที่จะไปสถานีต่างๆนี่นะสถานีแรกเราจะไปสถานีที่เก้าที่มันมีคุกกี้ฟูจิ
ใช่
แล้วก็ชีสเค้กไปกินชีสเค้กกัน
โอเคไอ้ที่มันเป็นคาเฟ่อะไรปะ
เออใช่คาเฟ่เป็นชีสเค้กแล้วก็มีชา เดี๋ยวได้รถบัสเราจะมาถ่ายให้ดู ถึงร้านขนมคุกกี้ฟูจิแล้วนะคะ เป็นร้านของฝากวิมันเป็นกล่องเป็นแบบนี้ด้วยอะคริสต์มาสปะใช่ เอาช็อกโกแลตแล้วกัน อันนี้ชาเออแบบเออเจกับช็อกโกแลตแปดสิบ
ไม่นี่น่าน่ากินอ่ะเออเกท็อปปิ้งสดเลยส้ม
ท็อปปิ้งอะไรส้มเหรอ เอามัทฉะไหม เอาแบบไหน
เอาธรรมดาก็ได้
เอาแบบไหนอ่ะ อ่ะลองดู ไปลองชิม ซื้อไปลองชิมนะฮะ คือตัวมันแน่นไปหมดอะแล้วมันหยิบ มันหยิบอะไรไม่ได้เลยอะทุกคน โอ้ยแล้วหัวฉัน หัว กูต้องมัดแล้วมั้งเนี่ย เหมือนหมีเลยตอนนี้แป๊บนึงนะ โอ้
อืม
อันนี้สตรออันนี้สตรอเบอรี่นะนี่ช็อกโกแลต
อืม อืม สตรอเบอรี่มันแบบ ไม่รู้เป็นเพราะว่ากินกับช็อกช็อกโกแลตด้วยหรือเปล่านะมันอารมณ์เหมือนแบบ ขนมญี่ปุ่นแบบรสสตรอเบอรี่อ่ะ
เดี๋ยวเอาเป็นอันนี้ อันนี้ให้คุณพ่อ เอาเป็นรสอะไรดีอะทุกคน อ๋อ มีวานิลลา มีช็อกโกแลต มี green tea มี Earl Grey อันนี้เป็นแบบว่าคริสต์มาส
ปิดบังคำ
เรามากินชีสเค้กร้านนี้นะคะ เป็นร้าน ร้านดังอยู่สถานีที่เก้านะ ก็คือสถานีเดียวกันกับคุกกี้เมื่อกี้
อืมมันดูแบบแน่นมาก
อุ้ยฉันให้แกกินก่อน
โอ้ย
อร่อยไหม
อืม
รสชาติเป็นไง
แน่น อืม
เออแต่มันดูแน่นจริงๆอ่ะ
ก็แบบ feel ชีสเค้กอะแต่เรารู้สึกรสชาติมันแบบ
อืม
มันจะหอมกว่าละมุนกว่า
จะบอกว่าเบเกอรี่ของญี่ปุ่นอ่ะ ทุกร้านมันจะมีกลิ่นอะไรสักอย่างที่มันเหมือนกันอ่ะ
อืมมันใช่มัน คือมันไม่เหมือนที่ไทยอะทุกคนเราจะ
ทุกคนเราได้กินเรา
รายการสด
เรา ทุกคนเห็นหัวแล้ว
รายการสถานการณ์สด
แป๊บนึง
ตอนนี้คือเป็นน้ำแข็งใสไปแล้ว
ชีสเค้กคือโดนน้ำแข็งตกลงมา
อืม
หิมะมันตก
โอเคผมอยากกินฐานข้างล่างครับมันกรอบเหลือเกินมันเป็นกรอบๆข้างล่างอะ
แครกเกอร์ปะ
อืม
อร่อยอร่อยไหม
ของเขาเหมือนมันเป็นถั่ว ข้างล่างอะ
อ๋อไม่ใช่แครกเกอร์ไม่ใช่แบบ
น่าไม่แน่ใจใช่ไหมมันแบบเออเหมือนแบบ ถั่วบดแล้วมาอัดไว้อะ
อืม
ต้องลองกินดู
เป็นถั่ว
อืม
ไม่ใช่แครกเกอร์
อืมมันมันจะแบบมันๆอะ
อร่อย อืมอร่อยนะ
อร่อย
อร่อยอร่อย ทุกคนตอนนี้เรามาสถานีที่ยี่สิบแล้วจะบอกว่าเมื่อกี้ลงประมาณสามที่ลืมถ่ายคลิป แบบอยากได้ถ่ายรูปแบบถ่ายรูปเยอะมาก
อืม
ก็เลยแบบว่าลืม ลืมไปเลยขอโทษจริงๆฮะแต่ว่าเวลาเรามาสถานีที่แบบว่าเป็น signature สุดๆของการมา
ห้าครึ่งไหมล่ะคืออะไรวะ
อ๋อ มันคือพุดดิ้งเหรอ ไม่รู้อ่ะ อุ๊ยอันนี้คือนี่ปะ โรตีสายไม่ใช่โรตีสายไหมอะไรเขาเรียกว่า
อ่ะ ใส่ไหม
สายไหมเออ ห้าร้อยสี่สิบ อันนี้เรากำลังจะกลับกันแล้วนะคะ
อืม
คือต้องใส่ถุงมือแล้วหน่อย รถมาพอดี เมื่อกี้ไม่ได้อัดอะไรเลยอ่ะ เพราะว่า ไม่ไหว
เขาไปรอฝั่งอีกฝั่งแล้วอะ
เออ ก็ เดี๋ยวเราเจอกันที่โรงแรมนะจ๊ะ บ๊ายบาย เพราะว่าแบตกล้องหมดแล้ว เราขออนุญาตตัดภาพมาที่ข้าวเย็นนะคะ วันนี้เรากินราเมงร้านหนึ่งอยู่ข้างๆข้างๆร้านอิชิรันราเมง เพราะเราขี้เกียจต่อนะทุกคนเดี๋ยวลองชิมกัน
อ่าดูคิวอิชิรัน แต่ว่า อืม